อ้าวหิวกันหรือยังถึงเวลาของคนข่าวเล่าเรื่องกินแล้วนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมย้อนวัยกันหน่อยไปเดิน
ครับ
เออ
สยามกันนะคะแต่พูดถึงสยามใจกลางเมืองเนี่ยบางทีอาหารก็อาจจะมีราคาค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าจินนี่พาคุณผู้ชมไปร้านอาหารร้านหนึ่งที่ราคาเนี่ยน่ารักมากเหมาะกับวัยรุ่นกระเป๋าเบากระเป๋าแห้ง
อ่า
<chuckles> วัยรุ่นแบบพวกเรา
แพงตั้งแต่ต้นเดือนเลยเหรอ ยังไม่กลางเดือนเลยนะ
นี่แหละค่ะเราก็ประหยัดไว้ได้ก็ดีนะคุณผู้ชมนะกับเมนูน่ารักน่ารักสำหรับเหล่าทาสแมวนะคะติดตามกันได้ในสนามข่าวชวนกินค่ะ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดยใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า คุณผู้ชมคะวันนี้จินนี่มาเดินเล่นแถวสยามเนี่ยหลายชั่วโมงแล้วนะคะเดินเยอะตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าหิวแล้วก็เลยอยากจะดูว่าเอ๊ะมีร้านอาหารร้านไหนบ้างที่ราคาย่อมเยาเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเราเดี๋ยวไปดูกันค่ะร้านไหนน่าสนใจบ้าง
น้องจินนี่ก็มาเดินเล่นสยามย้อนวัยนะคะ เจขอตามติดเลย อยากรู้ว่าร้านไหนอร่อย ราคาไม่แพงบ้าง
เจอแล้วค่ะร้านนี้ดูน่าสนใจมากเลยนะคะ โอ้ร้านนี้เขาเป็นร้านลับนิดนึงนะคะคุณผู้ชมทางขึ้นอาจจะเล็กหน่อยแต่ขึ้นบันไดไปเลยค่ะ
ร้านต้นโอ๊กเนี่ยอยู่ในสยามมาประมาณ 13 ปีครับ ราคาจับต้องได้ เพราะว่านักเรียนนักศึกษาเยอะ ผมไม่อยากทำราคาให้มันแบบเกินเอื้อมอ่ะ อยากให้ คน enjoy กับอาหารคุณภาพดีในราคาที่มันเข้าถึงได้
เมนูของที่ร้านต้นโอ๊กก็สร้างสรรค์ไว้ได้แบบโดนใจคนรุ่นใหม่และเหล่าทาสแมวมากๆดูชื่อเมนูแต่ละจานของเขาสิคะไม่ว่าจะเป็นข้าวแมวข้าวแม่แมวข้าวแมวสดิ้ง
เหมียวเหมียว เจนี่ล่ะค่ะทาสแมวตัวจริง แล้วเจจะพลาดได้ยังไง แต่ละจานนี่แตกต่างกันยังไงคะน้องจินนี่ค่ะ
คุณผู้ชมเจ๊เผือกคะชื่อเมนูเป็นแมวคล้ายๆกันแต่รายละเอียดแต่ละจานเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะเรามาเริ่มกันที่ข้าวแมวกันก่อน
ส่วนตัวเป็นคนชอบกินปลาทูแต่ไม่ชอบแกะ เพราะฉะนั้นเมนูข้าวแมวเนี่ยจะเป็นข้าวผัดปลาทูที่มีแต่เนื้อปลาทู มันพิเศษกว่าข้าวคลุกปลาทูปกติ เพราะว่าเราเอาไปผัดเพื่อให้ตัวปลาทูมันหอมติดข้าวไปเลยครับ เวลากินแล้วจะรู้สึกว่าข้าวทุกเม็ดมันมีรสชาติของปลาทูอยู่
สำหรับข้าวแมวจานนี้นะคะคุณผู้ชมคือเมนูที่ขายดีที่สุดเลยในซีรีส์ทาสแมวของทางร้านนะคะก่อนกินค่ะจินนี่แนะนำขาดไม่ได้มะนาวนะคะบีบก่อนเพิ่มความละมุนในรสชาติค่ะ กินข้าวแมวไปหลายๆคำเนี่ยรับรองร้องแบบเมี้ยวเมี้ยวได้เลย
ไปต่อกันที่ข้าวแม่แมวค่ะ อัปเกรดขึ้นมาจากข้าวแมวธรรมดา เพราะเป็นข้าวผัดปลาสลิด
ข้าวแม่แมวเนี่ยจะเป็นข้าวผัดปลาสลิด ที่มาจากบางบ่อเลย เราคัดมา
ต้องบอกว่าความอร่อยแบบนี้มันไม่ได้มีทุกบ่อ มันมีปลาสลิดบางบ่อเท่านั้นค่ะ
เราจะผ่าปลาสลิดครึ่งตัวเนี่ยเอาเฉพาะเนื้อไปผัดกับข้าวก่อนให้ตัวเม็ดข้าวเรามีความหอมของปลาสลิดด้วยแล้วก็อีกครึ่งตัวเนี่ยเราจะทอดกรอบๆเลยมา top อยู่ข้างบน เผื่อใครที่ชอบแทะชอบแกะอะไรเงี้ยครับก็กินพร้อมกับไข่ออนเซ็นมันมีความนัวความ ลงตัวของมัน
อร่อยลงตัวแบบที่ไม่ต้องเติมน้ำปลาพริกนะคะ ถ้าใครชอบกินปลาสลิดเนี่ย ห้ามพลาดนะกับจานนี้
เปลี่ยนอารมณ์มาเอาใจคนที่ชอบกินเผ็ดกันบ้าง แค่ชื่อเมนูก็ไม่ธรรมดาแล้ว
ใครชอบรสเผ็ดจัดจ้านนะคะ จินนี่แนะนำจานนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ข้าวแมวสะดิ้งกินแล้วสะดุ้ง
ใช้เนื้อปลาทูเนี่ยผัดกับข้าว ผัดกะเพราเป็นแบบกะเพราคลุกที่มีเนื้อปลาทูอยู่ แทรกตามจานเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็ท็อปด้วยไข่ดาวเป็ด
ชอบไข่ดาวแบบนี้เป็นพิเศษค่ะ เขาทอดมาแบบกรอบเกรียมมากเลยนะคะ เหมือนประมาณแบบเป็นดาวไทยอ่ะ นี่ปลาทูชิ้นโตๆ
น่ากลัวกว่าแมวจะมีอะไร ก็เสือไงล่ะคะ คนรักเนื้อนี่ต้องกดไลค์ถูกใจแน่นอน กับข้าวเหนียวผัดมันเนื้อท็อปด้วยเนื้อแดดเดียว
จากข้าวแมวนะคะ เรามาต่อที่ข้าวเสือกันบ้าง ข้าวเสือเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วมะขามนะคะ สูตรที่ร้านทำเอง
เนื้อแดดเดียวเนี่ยปกติเราจะกินกับข้าวเหนียวแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันธรรมดาเกินไปเราเลยเอาข้าวเหนียวเนี่ยผัดกับไข่ให้มันมีความนัวนัวมันๆแล้วก็มีผักเคียงแล้ว top ด้วยเนื้อแดดเดียวอีกทีหนึ่งกินคู่กันแล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วหวานให้กินเป็นแจ่วมะขามกินคู่กันมันลงตัวมากๆครับ
กินเนื้อกินข้าวมากันเยอะแล้ว มาปิดท้ายกันที่เมนูเห็ดสุด Exclusive หากินได้ที่ต้นโอ๊กสยามเท่านั้น
สำหรับเมนูนี้นะคะ หากินยากมาก เพราะว่าเป็นเมนูที่ร้านเขาคิดขึ้นมาเป็นพิเศษ ฟังชื่อแล้วคุณผู้ชมอย่าคิดลึกนะ กับเมนูนี้ค่ะ เห็ดขยี้ไข่หนู
โอ้โห ฟังชื่อแล้วจะเผือกอยากรู้เลยนะคะ ว่าส่วนผสมวัตถุดิบเมนูนี้มีอะไรบ้าง ทำไมชื่อถึงออกมาไม่เหมือนใครแบบนี้
เห็ดนางฟ้าครับเอาไปฉีกเป็นฝอยๆก่อนแล้วก็มาคั่วกับไข่ปรุงรสใส่พริกขี้หนูแล้วก็บีบมะนาวมันก็จะชื่อก็จะออกมาเป็นเห็ดขยี้ไข่หนูหนูเนี่ยคือพริกขี้หนู
ร้านต้นโอ๊กเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 11 โมงเช้า last order 2 ทุ่มครึ่งค่ะ สายวัยรุ่นหรือใครก็ตามที่ผ่านมาแถวสยามมาลองแวะกินกันได้นะคะ
อืม
น่ากิน ดูดี
ใช่
วันนี้มุกแพรวๆนะคะปลาบางบ่อใช่ไหมอร่อย
เหนือสิ่งอื่นใดนั่นแหละชอบปลาสลิดไม่ได้มีทุกบ่อ
มีแค่ไหนบางบ่อ
บางบ่อ
ต้องบอกว่าเทปนี้ถ่ายทำนานมาก
เขาคิดมุกอยู่
เพราะคิดมุกอยู่
ยังจะบอกอยู่ยังจะกล้าเล่นอีกเนาะจินนี่เนาะแต่อร่อยไหมอร่อยไหมเมนูแต่ละเมนู
อร่อยค่ะ ก็คือเป็นอาหารจานเดียวง่ายๆ โดนใจวัยรุ่นนะคะ เดินสยามเหนื่อยๆก็แวะไปกินได้นะคะ กับอาหารจานเดียวง่ายๆ อร่อยแล้วก็ราคาน่ารักด้วยนะคะคุณผู้ชม
แสดงว่าเจ้าของนี่เขาทาสแมวของแท้เลยนะเนี่ย
ใช่เขาบอกว่าเขาชอบกินปลาทูเขาก็เลยนำมารังสรรค์เมนูนะคะ
ครับ